ทันทันทัน ครับผมสวัสดีครับสำหรับ EP นี้นะครับผมจะส่งนะครับผมปังปังนะครับผมเข้าเรือนหอนะครับนี่ปังปังนะครับ นี่ปังปังนะฮะ ก็ จะผสมกับส้มซ่านะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาส้มซ่าเข้ามาในห้องนะครับผมเพราะว่า ส้มซ่าตอนนี้อยู่ในคอกหมานะครับผมเพราะว่าเอานางไปไว้ที่นู่นนะครับผมเอามาไว้อยู่ด้วยกันแล้วก็ มันชอบชวนกันกัดนู่นกัดนี่นะครับเพราะว่าโดยนิสัยส้มกับปังปังนี้นิสัยส้มกับปังปังนี้จะต่างกันมากนะครับผม ก็ส่วนส้มนี้จะชอบกัดมากกว่าปังปังนะครับผมปังก็กัดเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าไม่มีเพื่อนดีกว่านะครับถ้ามีเพื่อนแล้วอยู่ด้วยกันนะครับคือห้องนี้เละนะครับผมก็ มาวันนี้นะครับผมก็เป็นฮีทได้ประมาณ นับได้น่าจะ8วันได้แล้วนะครับผม8วันนะครับผมเอาจริงๆเอาชัวร์ๆก็ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็บวมมาแล้วผมอาจจะนับพลาดนะผมสำหรับวันแรกนะผมขอผสมวันนี้เลยแล้วกันนะครับผมก็เอาจริงๆผสมสัก9วันก็ได้นะครับผมผสม9วันนะครับผมแต่ว่าผมจับดูแล้วนะครับผม ส้มซ่านี่ก็คือยอมแล้วนะครับผมยอมแล้วนะครับผมอันนี้ผมใช้สูตรโบราณนะครับผมก็ถ้าอยากจะเอาให้ชัวร์นะครับผมเอาให้ชัวร์ก็ พาน้องหมาเรานะครับผมไปตรวจเลือดดีกว่านะครับผมจะชัวร์กว่านะครับผมแต่เดี๋ยวผมขอผสมแบบนี้ดีกว่านะครับผมเพราะว่าผมเคยทำแบบนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับผมมาหลายแม่นะครับผมโดยการ นับวันนะครับผมนับวันแล้วก็ดูท่าทีอาการของตัวเมียเอานะครับ ก็ท้องหลายแม่นะครับผมก็เดี๋ยว เราก็จะย้ำๆหลายๆครั้งแล้วกันนะครับผมสำหรับ การผสมนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปเอาส้มซ่าก่อนนะครับผมไป ทันทัน มาแล้วนะครับผมเจ้าสาวของปังปังนะครับโอ๊ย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  นี่นะครับผมส้มซ่านะครับ นี่คือก่อนหน้านี้คือก็จะอยู่ด้วยกันนะผมตอนเด็กนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้เขาดมก่อนนะครับ เดี๋ยวจะขังไว้ตรง ให้เขาวิ่งทางนู้นก็พอละ ก็ประมาณนี้นะครับ ปังปังก็จะได้กลิ่นฮีทนะครับก็จะดมใหญ่เลยนะครับ ประมาณนี้ ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยว ผมจะผสมวันนี้นะผมวันนี้น่าจะผสมเทียมนะครับผมน่าจะผสมเทียมนะครับผมให้กับ ปังปังนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ส้มซ่ากับปังปังด้วยนะครับผมฝากกดไลค์นะผมฝากติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะผมให้ทำ EP ต่อๆไปด้วยนะครับผมเผื่อบางช่วงนะครับผมบางตอนมีประโยชน์นะครับผมใครมีข้อเสนอแนะนะครับผมใคร อุ้ย ส้ม ส้มเริ่มโมโหนะครับเพราะว่าปังแกล้งแรงนะครับนะ นี่ครับผมส้มซ่านะครับ โอเคครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ส้มซ่านะครับผมกับ ปังปังนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมอันนี้ส้มซ่านะครับผมแล้วก็ปังปังนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับผมสวัสดีครับ